สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับต้นสาวราวเรื่องกันอีกนะครับรายการที่จะพบกับคุณผู้ชมทางช่อง YouTube แบบนี้แหละครับสัปดาห์หนึ่งเราก็จะพบกันสักประมาณสองครั้งใช่ไหมวันนี้แขกรับเชิญของผมจะเรียกว่าแขกรับเชิญก็ไม่ได้ต้องเรียกว่าเป็นคนที่มาช่วยคิดช่วยให้ความเห็นในรายการดีกว่าพี่เอ๋จีรศักดิ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ต้นครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
เป็นไงสัปดาห์ที่แล้วคุยถึงเรื่องน้องๆ
ก็ ก็คุยกันไปเรื่อยๆเปื่อยๆกันสองคน
มีเรือดำน้ำไปลงบ้างไหม
<laughs> ยังยังตอนนี้ยัง
ยังนะสัปดาห์นี้ไม่มีเรื่องอะไรที่จะบอกว่าน่าติดตามมากไปกว่า
อะไรพี่ต้น
สองกล้องสองกล้องเฮ้ยมีกล้องกล้องอะไรสโคปสโคปสักอย่าง
เรือ อะไร
ส่องปูดขึ้นมาจากใต้น้ำ
เรือเรือเรือดำน้ำ
เรือดำน้ำที่แบ
<laughs> ร้อนแรงร้อนแรงจริงๆ
บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชมเรือดำน้ำนะเรือดำน้ำไม่ใช่เรือดันน้ำ
ครับ ครับ
ตกลงเราต้องซื้อไหมเอาแค่นี้ก่อนต้องซื้อไหม
เราต้องซื้อไหมก็มีหลากหลายความเห็นตลอดสัปดาห์
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านที่เห็นด้วย
อ่า
ที่จะไม่ให้ซื้อ
อ่า
บางฝ่ายที่สนับสนุนก็บอกว่าต้องซื้อซื้อมาเพื่อประโยชน์ของชาติคือแตกความคิดเห็นกันไปหมด
อ่า อ่า
ซึ่งผมก็ไม่ฟันธงนะฮะ
อ่าไม่ฟันธงแต่ว่าเราจะมาพูดนี่แหละ
ว่าซื้อหรือไม่ซื้อ ก็จะมาชวนกันคุยว่าจริงๆแล้วอ่ะคือต่างคนต่างไปคิดเราเองแล้วกัน
อ่า อ่า
อยากให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังเนี่ยที่ฟังเราสองคนอยู่เนี่ยไปตัดสินใจว่าควรซื้อหรือไม่ควรซื้อก่อน
อ่า เอาความจริงก่อน
อ่า
นี่คือเรือดำน้ำลำที่สองและสามในโครงการเรือดำน้ำในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
หกสิบ อ่าใช่ครับ
อ่าว่ากันก่อนนะ
ใช่
ก่อนหน้านี้ประเทศไทยเคยมีเรือดำน้ำมาแล้วสี่ลำ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ กว่านู่น
โอ้โหพูดถึงแล้วยาว
มาจากญี่ปุ่นนี่ผม
อ่าญี่ปุ่นเป็นคนเกาะให้ไทยให้ญี่ปุ่นเป็นคนสร้างให้สี่ลำ
อ่า นี่ สี่ลำนี้นะมีชื่อด้วยมีชื่อด้วยเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังเลยนะพี่เอ๋เรือรบหลวงมัจฉานุ
อ่า ครับ อ่าลำที่หนึ่ง
เอ่อ อ่าไม่ใช่เรือหลวงมัจฉานุ
เรือหลวงมัจฉานุลำที่หนึ่ง
เรือหลวงวิรุณ
อ่าลำที่สอง
เรือหลวงสินสมุทร
ลำที่สาม
และเรือหลวงพรายชุมพล
สี่ลำ
อ่าอันนี้นะครับเป็นเรือที่ได้มาจากญี่ปุ่นแล้วก็ปลดประจำการแล้วตั้งแต่ปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่
อ่า สองพันห้าสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ อ่าใช่ครับ
ก็พูดง่ายๆหกบวกกับอีกหกสิบสาม
ก็ประมาณหกสิบเก้าเกือบเจ็ดสิบละ
หกสิบเก้าเจ็ดสิบปีก่อน
ใช่
สมัยก่อนนะ
ฮะ
ผมเนี่ยจะชอบอ่านหนังสือพลนิกรกิมหงวนมาก
อ๋อ
คุณปออินทรปาลิตเป็นคนเขียน
นานละนานละใช่
เวลาบ้านเมืองมีเหตุการณ์อะไรแกก็จะเอาเข้าไปให้พลนิกรกิมหงวนในเรื่องเนี่ยมีส่วนร่วม
ใช่
สงครามมหาเอเชียบูรพา
เชียบุรพาสงครามโลกครั้งที่สองสงครามอินโดจีน
ถูกต้อง เรื่องใส่หมวกรัฐนิยมเลี้ยงไก่นิยมไทยอะไรพวกนี้นะเรียกร้องรัฐธรรมนูญมีหมดเรือดำน้ำนี่ก็ไปอยู่ในเรื่องของพลนิกรกิมหงวนด้วย
อะไรเงี้ย ใช่ใช่ใช่ ใช่ เอามีด้วยครับ
มีด้วยมีด้วยมีอยู่บางตอนผมจำได้เลยอ่ะแต่ทีนี้กลับเข้ามาเรือหลวงมัจฉานุนี่ยังไงพี่เอ๋
อ๋อ เรือหลวงมัจฉานุอะมัจฉานุคือลูกของใคร
ลูกของหนุมานสิใช่ไหม
อ่า ลูกหนุมาน
ปลาปลาชื่อกับปลาแล้วเนี่ยมัจฉานุ
ใครเป็นคนสั่งให้ดูแล ทะเลก่อนที่พระรามกับพระลักษณ์ข้ามไปที่กรุงโลกา
โอ้ที่พี่เอาวรรณคดีมานี่
ก็เพราะสาเหตุที่ตั้งตั้งชื่อเรือเพราะว่ามัจฉานุเป็นคนดูแล
อ่า
ปราการด่านสุดท้ายก่อนที่จะถมทะเลที่พระรามจะไปที่กรุงลงกา
อ่า อ่าอ่านะฮะ
คือเป็นดูมหาสมุทรก็คือเขาเลยตั้งชื่อว่ามัจฉานุ
อืม อืม
คำว่าวิรุณ
วิรุณ
วิรุณนี้ก็มาจากคำว่าวิรุณจำบังของเรื่องเดียวกันรามเกียรติ์
อ่านี่ไม่ใช่พิรุณนะถ้าพิรุณเนี่ยแปลว่าฝนอ่าอ่า
วิรุณ อ่าอันนี้คือวิรุณจำบัง
อ่า
ตัวละครตัวเนี้ยจะทำหน้าที่จะจำแรงกายบังตนได้
อ๋อล่องหนได้ล่องหนได้อ่า
เขาก็เลยตั้งว่าชื่อล่องหนได้ คือมาถึงเรือดำน้ำ
แต่จริงๆดำน้ำอยู่ในสมัยเจ็ดสิบปีก่อนนี่ก็เรียกว่าล่องหนนะ
ใช่คนก็จะไม่ค่อยเห็นใช่ใช่มันก็ล่องหนหายไป
อ่า สินสมุทรนี่ไม่ต้องพูดเลยเป็นลูกของพระอภัยมณีป่ะใช่ไหมอ่า
รู้อยู่แหละ อันนี้มาจากละครเรื่องพระอภัยมณีใช่ใช่พระอภัยมณีกับนางยักษ์
พลายชุมพลเนี่ยพลายชุมพล
พลายชุมพลเนี่ยเป็นลูกของพลายแก้ว ในเรื่องของขุนช้างขุนแผนถูก
ขุนช้างขุนแผน คือเขามีเขามีประวัติศาสตร์หมด
ซึ่งซึ่งแต่ละคนเนี่ยจะมีวิชามีความเชี่ยวชาญในเรื่องการบังตัวการดูแลทางน้ำเขาถึงมาตั้งเป็น
ฮะ ฮะ
ชื่อของเรือ
ฮะนะฮะ
ทั้งสี่ลำนะครับ
ตอนนั้นน่ะจำได้ไหมว่า มหาอำนาจพวกตะวันตกเนี่ยทั้งอังกฤษทั้งฝรั่งเศสเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
กำลังที่แบบจะมองประเทศไทยเหมือนหมูอ่ะ
ถูก
จะยึดก็ได้จะตีก็ได้อยากจะเฉือนตรงไหนไปครอบครองก็ได้
ใช่
อยู่ๆเคลื่อนเรือมาปิดปากอ่าวก็ได้
ถูก
ล่องก็มาถึงนี่เลยเข้ามาถึงปากคลองตลาดเลยยังได้เลยแต่ตอนนู้นครับอย่างน้อยช่วงหนึ่งที่เรามีเรือดำน้ำสี่ลำเนี่ยนะเราเป็นชาติที่สองในเอเชียเป็นชาติแรกในอาเซียนนะที่มีเรือดำน้ำ
ได้ไม่มีปัญหา ครับ ใช่ ถ้าพูดถึงชาติชาติหนึ่งในเอเชียก็คือคนที่สร้างให้เราแหละก็คือญี่ปุ่นนั่นแหละครับใช่
ก็ญี่ปุ่นนั่นแหละ ทำให้ฝรั่งเศสไม่กล้าที่จะหาเรื่องเราในช่วงเวลานั้นนะ
ก็ถ้าจำกันได้ถ้าคุณผู้ชมคุณผู้ฟังอะจำกันได้ตอนนั้นเป็นสงครามอินโดจีน
อ่า ฮะ
ยุทธนาเกาะช้างตอนนั้นอะฝรั่งเศส
อ่าอ่า อืม
ทะเลาะกับกองเรือไทยจมเรือไทยไปตั้งสองสามลำ
อืม อืมอืม
แต่ด้วยความที่เกรงกลัวเรือดำน้ำตอนนั้นอะสองลำนั้น
คือจะตอแยเรานานก็ไม่กล้า
ก็เลยต้องถอยออกไป
อ่า อันนี้อันนี้เล่าเกร็ดกันแบบไม่ต้องลงลึกมาก
อ่า
ทีนี้กลับเข้ามาวันที่เราคุยกันอยู่เนี่ยกองทัพเรือเนี่ยจัดทัพใหญ่เลยนะนั่งเรียงแถลงข่าวเลยพี่เอ๋
ครับ ครับ
โอ้โหแทบจะเรียกว่าเป็นการแถลงข่าว คือถ้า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 มองในมุมของของการแถลงของหน่วยงานราชการ
ครับ
ก็ชัดเจนในมุมของเขาว่าทำไมต้องซื้อทำไมต้องมีงบประมาณมาจากไหนโครงการนี้
ครับ อ่า ครับ
ตั้งงบมาแล้วสามสิบกว่าปีแต่ได้รับการ
ครับ
ปฏิเสธมาโดยตลอดจริงๆในสมัยของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยจะไปซื้อเรือมือสองของเยอรมันด้วยของถูกของดีด้วย
ใช่ ถูก
แล้วยิ่งลักษณ์เองตอนนั้นน่ะคุณยิ่งลักษณ์เองก็เหมือนว่าจะอนุมัติด้วยแต่ด้วยเหตุผลทางการเมืองก็ต้องเลื่อนอีก
ถูกต้องครับ
อ่าคือมันไม่ใช่โครงการใหม่เมื่อวานนี้กองทัพเรือเขาก็ออกมาแต่มันเขาเรียกว่าสะใจพระเดชพระคุณ
ยังไงครับคุณต้น
ตรงที่ว่ามีหนึ่งในผู้ชี้แจงเนี่ยเขาพูดเลยบอกว่ากรณีของพรรคเพื่อไทย
ครับ ครับ
ที่ออกมาบอกว่าเนี่ยการซื้อเรือดำน้ำรอบเนี่ยเป็น จี ทู จี เก๊
ใช่
ท่านพลเรือโทท่านนั้นผมขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อคุณผู้ชมอยากรู้ว่าใครบอกเลย
อ่ะ ครับ
ถ้า จี ทู จี เก๊ต้องโครงการจำนำข้าวแต่ถ้า
อ่า
จี ทู จี จริงและไม่โกหกประชาชนเนี่ยต้องเป็น จี ทู จี ซื้อเรือดำน้ำรอบนี้
คือ อย่าใช้คำว่า จี ทู จี ดีกว่า
อ่า
ที่แถลงกันเมื่อวานนะครับเขาจะใช้คำว่าเป็น
ฮะ
agreement เนี่ยคือข้อตกลง
อ่า
ข้อตกลงกันระหว่างกองทัพ
รัฐบาลด้วย
รัฐรัฐบาลจีนกับกองทัพไทย
ฮะ
นะครับมันมันมันไม่มันแต่ไม่ต้องถึงกับลง
อืม
เอ็ม โอยู
อ่าแต่ทีนี้มันก็ไม่ใช่ จี ทู จี อยู่ดี
มันไม่ใช่ จี ทู จีเก๊
ทีนี้แก
แต่เป็นข้อตกลงเป็นการทำนิติกรรม
คุณ ถูกต้องทางกองทัพเองเนี่ยผมว่าก็คงอึดอัดคือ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 ก็คงจะแบบรู้สึกว่าเฮ้ย
ฮะ ใช่
ทำไมถึงขนาดจะต้องมาบอกว่าเป็นของเก๊อะไรอย่างเงี้ยนะอ่าแต่แต่แน่นอนในมุมของผู้ที่กล่าวหาเอง
ใช่ใช่ คือมันไม่ใช่ของเก๊
เออไม่ในมุมของสสเพื่อไทยเองเขาก็เขาก็มีสิทธิ์ที่จะบอกก็มันก็ชี้แจงกันคือมันมีเรื่องกันตั้งแต่ในห้องประชุมกรรมาธิการงบประมาณแล้ว
ใช่
อนุอ่ะชุดอนุอ่ะอ่าใช่ไหม
อนุชุดนี้ ที่มีปัญหากันระหว่างคุณสุพลฟองงาม
อ่าประธาน
ประธานกับ
กับ ยุทธพงศ์จรัสเสถียร
พงศ์ ซึ่งตอนนั้นคะแนนของคณะอนุกรรมการชุดนี้มันอยู่
สี่สี่
เท่ากันอยู่ที่สี่สี่ก็ต้องให้ประธานเป็นคนตัดสิน
อ่าคุณสุพล ชี้ขาดคุณสุพลก็เลยโหวตเป็นเสียงที่ห้า
อ่าชี้ขาดก็ เห็นเขาว่าเขาเห็นเขาว่ามีแพลมๆมาว่ามีคำได้รับใบสั่งมาเหมือนกันนะ
พอโหวตเสร็จ เดี๋ยวผมเดินหนีก่อนโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมงไม่เดี๋ยวหลุด
เขา เห็นเห็นเห็นว่าเจ้าเจ้าตัวก็ยังตังหงิดตังหงิดอยู่
พี่คุยไปคนเดียวเลยเพราะอะไรคุณสุพลแกบอกอย่างนี้แกบอกว่าคุณยุทธพลเนี่ยยุทธพงศ์
เห็นเขาว่าอย่างนั้นอยู่ ยุทธพงศ์จรัสเสถียร
ข้อแรก
ครับ
แกก็เหมือนตัดพ้อ บอกว่าเอ้ยมันควรจะจบในห้องประชุม
อ่า ครับ
นึกออกไหมคือคือพี่กับผมเนี่ยเอาล่ะเราเราอาจจะความเห็นไม่ตรงกัน
อ่าใช่ ก็ว่ากันไป
แต่ห้องประชุมเนี่ยซึ่งมีเก้าคนเนี่ย
เก้าคน
มันจะต้องทำหน้าที่ให้จบ
ครับ
พอจบแล้วเนี่ยมติคือมติมันยังไม่จบแค่วันนี้แต่มันควรจะต้องจบขั้นตอนนี้ก่อนเดี๋ยวส่งไปให้กรรมาธิการงบประมาณชุดใหญ่ว่าไป
ฮะ ครับ ที่การชุดใหญ่ วันวันพุธ
อ่า
อ่า
คุณสุพลก็บอกว่าทำไมคุณยุทธพงศ์ถึงเอาเรื่องราวเหล่านี้
ครับ
ไปพูดข้างนอกล่ะ และที่สำคัญที่สุดที่ข้องใจก็คือที่บอกว่านายพลปอพูดมาใครพูดมา
<laughs> ปอไหนปอพิบูลสงครามเหรอ หรือปอไหน
นี่เราเปิดด้วยเรื่องเรือดำน้ำเปิดด้วยเรื่อง
เขาว่ากันไปเรื่องของนายพลปอแล้วกันไม่รู้ปอไม่รู้ปอไหน
คุณปออินทรปาลิตที่ไปปอวิบูลย์สงคราม
ไม่รู้ปอไหนก็ว่ากันไปแต่คือ
อ่าอ้าว
ก็ก็ถามผมผมก็เขาก็มีสิทธิ์ที่จะแถลงในมุมมองของกรรมาธิการเสียงส่วนเสียงข้างน้อยนะ
ก็ถึงบอกไง อ่าคือคือคือในมุมอย่างนี้ผมว่านะมันพูดได้ทั้งสองมุมใช่ไหมเราก็ไม่ได้บอกว่าอย่างที่พี่เอ๋ว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อ
ครับ ก็ว่ากันไป
สุดท้ายเนี่ยมันเป็นเรื่องของกรรมาธิการ
ใช่
ที่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชม รู้แล้วก็เข้าใจว่าอ้าวนี่ไงก็คือระบบประชาธิปไตย
ถูก
ใช้อำนาจผ่านตัวแทนก็คุณเลือกสสไปสสก็มีหน้าที่ไปพิจารณางบประมาณ
ถูกต้อง ก็อาจจะต้องรอให้ถึงวาระสองในการพิจารณางบประมาณในวาระสองก่อนไหม
ถูก อ่า
ซึ่งตรงนี้หลังจากที่ชุดอนุเสร็จไปถึงชุดใหญ่ชุดใหญ่ก็พิจารณาต่อให้ชุดใหญ่พิจารณายืนยันว่าพิจารณางบผ่านให้แน่นอน
ฮะ ฮะ ว่าว่าให้อ่า อ่า
ก็ต้องไปเข้าสู่สภาในวาระสองซึ่งตรงนั้นน่ะมันมีโอกาสที่
ฮะ ฮะ
ผมบอกตรงนะถ้าลุงตู่เห็นกระแสแรงก็เป็นไปได้อาจจะถอย
อ่า
สำหรับงบประมาณหกสี่ก่อนไหม
คือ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 มันจะเกิดอะไรเราก็ยังไม่รู้
มันมันก็ไม่รู้
แต่เราเอาความจริงคุยกันว่าข้อแรกข้อแรก
ครับ
ไม่ได้จ่ายทั้งก้อน
ถูก
จ่ายไหม สองหมื่นสองพันห้าร้อย ทีเดียว
ไม่ได้จ่ายทีเดียว
ข้อสองจ่ายเจ็ดครั้งเจ็ดปี
อ่าถูกต้อง
ข้อสามเลื่อนมาแล้วครั้งหนึ่ง
ปีหกสามที่ของงบกลับไป
ก็คือปีนี้จริงๆต้องจ่ายปีนี้แหละจริงๆต้องเป็นงบของที่พิจารณาปีหกสองอ่า
อ่าใช่ครับ แต่พอดีเกิดปัญหาเรื่องโควิดก็เลยใช้งบของปีหกสามมาก่อน
เลื่อนมาแล้ว
ครับ
กำลังจะจ่ายในปีหกสี่
หกสี่คือปีหน้าที่ต้องจ่าย
คืองบของปีหกสามแต่มันไปจ่ายปีหกสี่
ปีหกสี่ครับ
ข้อสี่เงินนี้ไม่ได้ควักออกมาจากกองกลางที่ไหนนะฮะ
ถูกเป็น
ฟังผมไม่ดีก่อนนะเป็นงบของกองทัพเรือแปลว่าอะไร
อ่า งบประจำ
แปลว่าต่อให้คุณไม่เอา สามพัน กว่าล้านต่อปีนี้ไปทำ
อ่า
เขาก็ต้องหาโครงการใดมาใช้งบประมาณนี้อยู่ดี
ถูกเพราะเป็นงบประจำที่ต้องใช้ของทรเขาอยู่แล้ว
ข้อห้าคุณผู้ชมยังไม่เคยมีใครพูดพี่เอ๋ก็อาจจะรู้แต่ลืม
ครับ ครับ
ถ้า วาระแรกงบประมาณซึ่งผ่านไปแล้วกรอบก็คือ
ครับ ครับ
สามจุดสาม ล้านล้านถูกไหมฮะนี่มันเข้าสู่การพิจารณาของชุด
อ่าครับ
กรรมาธิการ
ครับ
วาระสอง
ครับ
คุณผู้ชม ถ้าตัดออก
ครับ
ไม่ได้หมายความว่าประเทศนี้จะเซฟเงินไป สามพัน กว่าล้านนะฟังให้ดีๆนะ
อ่าครับใช่
เพราะเขาผ่านมาแล้วนะครับว่าให้คุณเนี่ยเอาเงิน สามจุดสามล้านล้านไปใช้
สามล้าน ใช้ใช่ครับ
โดยปกติพอมาตัดออกเฉือนออกแบบนี้
ครับ
จะต้องไปหาอะไรมาใช้อีก
ถูกต้อง
และส่วนใหญ่รู้ไหมว่าเขาเอาไปทำอะไรกัน
ส่วนใหญ่ไปทำอะไร
เขาจะเอาไปกองกัน
กอง
กองรวมไว้เป็นก้อนก้อนหนึ่ง
เป็นงบกลาง
เอาไปทำนู้นทำนี้ได้แต่ก็ยังกองไว้
ทำนี้อ๋อครับ ใช่
แล้วก็แบ่งคืนสส
อ๋อไปทำอะไรฮะ
ผมบอกเลย
แบ่งด้วยวิธีไหนในเมื่อสส
เคยได้ยินงบบำรุงพื้นที่ไหม
อ่าเคย
นี่แหละ
อ๋อ
จะเอาไปแบบนี้คือที่ตัดออกไปเนี่ยคุณผู้ชมไม่ต้องไปพูดนะครับว่าเฮ้ยเศรษฐกิจยุคโควิดมันอย่างนั้นเงี้ยเอาไปทำอย่างอื่นดีกว่าไม่เอาไปทำอย่างอื่นแล้วครับมันก็เอาไปแปรกันใส่พื้นที่แหละ
อ้าวแล้วสมมติให้สสไปทำในพื้นที่แล้วสสอ่ะอย่างสมมติช่วงนี้น้ำท่วมสุโขทัยพิษณุโลกอะไรอะไรมาเงี้ยถ้าเอาไปช่วยตรงนั้นนะไม่เกิดประโยชน์กว่าซื้อเรือดำน้ำ
เดี๋ยวตอนต่อไปจะมาตอบ